จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็จะพามาทำน้ำพริกกะปิกับ ห้า เคล็ดลับ ใครทำก็อร่อยค่ะ ตำน้ำพริกของเรายังไงให้มะเขือของเราไม่ดำ น้ำพริกของเราไม่ดำ จะตำน้อยตำมากก็สามารถทำได้อร่อยค่ะ ใครจะทำทานเอง หรือใครจะนำไปทำน้ำพริกขายประกอบอาชีพก็สามารถทำได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เคล็ดลับที่หนึ่งกะปิค่ะ ให้เพื่อนๆนำกะปินะห่อใบตอง แล้วนำไปย่างด้วยกระทะหม้ออบลมร้อน หรือจะเป็นเตาถ่านได้เลยค่ะ ขอให้เป็นการย่างนะ เพื่อให้กะปิของเรามีความหอมค่ะ เคล็ดลับค่ะ เราจะตำให้มะเขือพวงของเราไม่ดำนะ ให้เพื่อนนำมะเขือพวงค่ะ มาตำก่อนเลยค่ะ ให้เราตำแค่พอแตกนะ บุบๆค่ะ ตักขึ้นมาเลยค่ะ และบีบมะนาวใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้เราบีบมะนาวนะ ให้นำมะเขือค่ะ แช่น้ำมะนาว สองค่ะ กุ้งแห้ง น้ำพริกกะปิขาดไม่ได้เลยค่ะ กุ้งแห้ง ถามว่าสมัยก่อนเนี้ยกะปิเขาค่อนข้างที่จะเป็นกะปิที่ดีเนาะ กุ้งก็จะเยอะเคยนะ เขาเรียกว่าเคย หรือว่ากุ้งตัวเล็กค่ะ เขาค่อนข้างที่จะเยอะ เขาจะมีความหอมอยู่แล้วนะ สมัยก่อนไม่จำเป็นต้องใช้กุ้งเลยค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะ อย่างที่บอกว่ากะปิดีแค่ไหน ความหอมของกุ้งก็ขาดหายไปค่ะ กุ้งเลยเป็นหนึ่งเคล็ดลับที่เราต้องใส่นะ นี่เลยค่ะ สองนะ ให้นำกุ้งมาตำเลยค่ะ นี่ค่ะ กุ้งแห้งค่ะ ให้เราตำกุ้งแห้งเลยนะ กระเทียมค่ะ กระเทียมนะ ให้ใช้เป็นกระเทียม ปอกเปลือกค่ะ กลีบเล็กนะ ตำเลยค่ะ เคล็ดลับที่สามค่ะ ให้เรานำกระเทียมและกะปิตำรวมกันเลยค่ะ เพื่อทำให้กะปิของเรามีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วให้เติมน้ำต้มสุกค่ะลงไป บอกเลยค่ะว่าแค่นี้ก็หอมมากแล้วนะ นี่ค่ะ อุ๋ยจะใช้พริกแดงจินดานะ เป็นตัวช่วยทำให้สีสันมันดูน่าทานนะ อุ๋ยก็จะหั่นพริกแดงจินดาให้เล็กลงค่ะ เวลาตำเจ๊ตำง่ายนะ นี่ค่ะ เราจะตำพริกแดงจินดาของเราให้ละเอียดนะ หอมแดงค่ะ ให้ใส่หอมแดงสักเล็กน้อยนะ ครึ่งหนึ่งของกระเทียมที่เราใส่ค่ะ ใส่เพียงเล็กน้อยค่ะ การใส่หอมแดงนะจะทำให้เป็นตัวช่วยชูรสให้น้ำพริกของเราค่ะ อร่อยขึ้นค่ะ อุ๋ยก็จะใส่ส่วนของกุ้งแห้งลงไปนะ เพื่อให้หอมที่เราตำมานะ ที่ว่าเป็นน้ำเนี่ยแห้งค่ะ จะได้ตำง่ายนะ เราตำนะ หอมแดง พริกแดงจินดาของเราก็เริ่มที่จะละเอียดแล้วเนาะ เสร็จแล้วค่ะ พริกขี้หนูค่ะ เมนูนี้ขาดไม่ได้เลยนะ พริกขี้หนู เราจะตำพริกขี้หนูแค่พอแตกค่ะ ให้เรานะ ใส่กะปิของเรานะ ตัดลงไปเลย ที่เราตำพร้อมกับกระเทียมแล้วนะ มะเขือพวงค่ะ เราก็เติมน้ำต้มสุกลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มีน้ำคลุกคลิกแบบนี้ จะได้ไม่แห้งนะ เคล็ดลับที่สี่ค่ะ ให้เพื่อนใช้มะนาวเขียวนะ ที่มีความเขียวอมเหลืองเล็กๆได้ค่ะ แต่ต้องเป็นสีเขียวค่ะ เพราะว่ามะนาวเขียวจะให้ความหอมมากกว่ามะนาวที่มีเปลือกสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ บีบแล้วปรุงรสได้เลยค่ะ มะนาวนะ บีบคนเลยค่ะ กะปิที่ใช้ตำน้ำพริกจะเป็นกะปิที่ดีเนาะ ความเค็มเขาจะเค็มไม่มากนะ เขาจะเค็มน้อยกว่ากะปิที่เราเอามาแกงค่ะ ดังนั้นค่ะ เราต้องใส่น้ำปลาลงไปด้วย นี่เลยค่ะ ทีนี้เราก็ต้องชิมก่อนนะ บางทีเพื่อนๆอาจจะใช้กะปิที่แบบมีความเค็มอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องเติมก็ได้นะ น้ำปลาลองชิมดูก่อนค่ะ และเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะเคล็ดลับที่ห้า เคล็ดลับสุดท้ายค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะ สำหรับใครไม่ทาน ให้ใส่แต่ให้ใส่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ หวีเชื่อเลยค่ะว่าถ้าน้ำพริกของเราขาดนี่ค่ะ ผงชูรสค่ะ ใครไม่ทานนะ ให้สะกิดใส่สักเล็กน้อยก็ยังดีค่ะ เพราะผงชูรสค่ะ จะเป็นตัวช่วยชูให้รสชาติของเรากลมกล่อม แล้วก็แบบนัวขึ้นนะคะ ปรับรสเพิ่มได้ตามชอบเลยนะ เราก็มาโรยพริกเนาะ ขี้หนูสวนลูกโดดค่ะ เท่านี้ค่ะเราก็จะได้น้ำพริกกะปิกับ ห้า เคล็ดลับ ใครทำก็อร่อย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ